มันก็กำลังงาม ใส่ขี้งัวเลยครับนี่ครับพ่อแม่พี่น้อง มันผมแปลงนี่สายพันธุ์หนึ่งนะครับ อีกสายพันธุ์หนึ่ง ผมปลูกทั้งหมดเลยสามสายพันธุ์ครับ มันกับบ้าน นี่ผมใส่ขี้งัวแล้วครับ อันนี้จะเอาไว้เป็นปีมันครับ แต่ว่าคนละสายพันธุ์กับฝั่งบ่อนะครับ ที่ว่าอัน 3 ไร่ 2 งานนะครับ อันนี้ไร่ 2 งาน มันคนละสายพันธุ์ ฉีดฮอร์โมนสองรอบแล้วครับ แล้วก็ใส่ขี้งัวใส่ฝุ่นมาเถอะ ภาษาบ้านเอง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเลย ตอนนี้ก็เวลา 17 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาฉีดฮอร์โมนฟักทองครับ วันนี้ก็วันที่ 30 ธันวาแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ก็อีกไม่กี่วันก็จะปีใหม่แล้วพ่อแม่พี่น้อง ก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเลยครับ ที่มารับชมครับ มาครับ วันนี้ผมก็มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากพี่ฝากน้องครับพ่อแม่พี่น้อง กำลังจะกลับบ้านแล้วเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยมองดูต้นผักหวานกับสวนครับพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยผักหวาน ธรรมชาติผักหวานนี่เขายังไม่ผลิใบเลยครับ เขาจะผลิใบประมาณเดือนหน้าแหละครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าทุกอย่างเองก็ช่วยให้เขาผลิใบก็ได้ครับพ่อแม่พี่น้อง คือธรรมชาติของผักหวานนะครับ เดือนหน้าก็จะเริ่มผลิใบนะครับ เพราะว่าหนาวก็จะไปร้อนเนาะ ไอ้ธรรมชาติต้นไม้มันก็จะผลิใบครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ต้นนี้ไม่ผลินะครับ นี่ต้นนี้ผมผลิครับพ่อแม่พี่น้อง ผลิใบ เด็ดใบออกเลยครับ พูดง่ายๆ ทำให้มันไม่มีใบนะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าปีกายผมลองทำนะครับพ่อพี่น้อง มันก็ได้ผลดีอยู่ครับในการเกิดนะครับ ผมเนี่ยนะครับ อันนี้ผักหวานธรรมชาติเลยพ่อแม่พี่น้อง ใครมีก็ลองเด็ดดูก็ได้ครับพ่อแม่พี่น้อง ผักหวาน แล้วก็อย่าลืมครับ ใส่ฝุ่น ฝุ่นภาษาโคราชก็ขี้งัวนี่นะครับ ใส่อ้อมๆต้นเลยครับ ผมจะทำให้ดูเลยพ่อแม่พี่น้อง ใบมันก็เป็นปุ๋ยแล้วครับ เองก็ใส่ฝุ่นได้ นี่ครับ ใส่อ้อมๆ ธรรมชาติของผักหวานก็ประมาณเดือนหน้าเขาก็จะผลิใบเต็มตัวครับ แต่ว่าตอนนี้เขาเริ่มผลิแล้วครับ เห็นไหมนี่ นี่ธรรมชาติก็จะเริ่มผลิแล้วครับ นี่แหละครับ ธรรมชาติของผักหวาน แต่ว่าเองก็มาช่วยเขาเด็ดใบออกจากต้นเขาครับพ่อแม่พี่น้อง มันจะได้คล้ายๆว่ารอฝนนะ เองก็ใส่ฝุ่นรอ อันนี้ไม่ได้ผลิเด้อพ่อแม่พี่น้อง คอยดูผมไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะทดลองให้ดู นี่ครับ เพราะว่าปีกายผมลองทำดูแล้วครับ ผักหวานผมไม่ได้ทำอะไรนะครับพ่อแม่พี่น้อง ใส่แต่ขี้งัวนี่แหละครับ เพราะว่าปล่อยธรรมชาติเลยครับ น้ำก็ไม่ได้รด ถ้าผักหวานนะครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้าติดแล้ว ยากครับที่ว่าจะตาย เว้นแต่ว่า มันเจอที่แฉะว่าผักหวานเนี่ยมันขาดน้ำอะไรก็จริงครับ แต่มันไม่ชอบที่แฉะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผักหวานลองสังเกตด้วยครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ไม่ได้ว่าสอนกันนะครับพ่อแม่พี่น้องผมก็ ไอเห็นในสิ่งที่ตาผมเห็นนี่ครับผมเลยบอกครับพ่อแม่พี่น้องก็คือว่าผักหวานนะครับ ธรรมชาติเขาจะต้องอยู่กับต้นไม้ครับพ่อพี่น้องไม่เชื่อลองดูก็ได้ครับพ่อพี่น้อง ถ้าใครอยากปลูกกินนะครับ ต้นสองต้นลองปลูกแล้วเลาะต้นไม้ครับพ่อพี่น้องถ้าว่ามันติดนะครับพ่อพี่น้อง รับรองไม่ตายครับพ่อพี่น้อง ผมก็แปลกใจมีผักหวานนี่แหละครับ ที่ว่าชอบให้ พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงหมายความว่าต้น มันชอบอยู่ตามต้นไม้ใหญ่นะครับพ่อพี่น้องแล้วก็รากมันก็จะไปชอนชัยหากินตามเขาละพูดง่ายๆพี่เลี้ยงนะพูดง่ายๆนี่ครับต้นไม้หมูนี่ เขาก็จะมีรากใช่ไหมล่ะผักหวานก็เสาะแสะไปก็รากเขาแหละครับพ่อพี่น้อง ก็นี่แหละครับก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆของผมมาฝากพี่ฝากน้องครับพ่อพี่น้อง ก็ลองไปทำตามดูครับพ่อพี่น้องก็คือว่าผมบอกว่าผักหวาน ถ้าปลูกไว้กินนะครับต้องย้ำครับถ้าปลูกไว้กินนะครับพ่อพี่น้องเองปล่อยธรรมชาติเพราะว่าผักหวานธรรมชาติมันจะหวานมันจะอร่อยอยู่แล้วครับพ่อพี่น้องใครก็รู้อยู่แล้วครับ ผักหวาน โอเคครับพ่อพี่น้อง ขอบคุณมากครับสำหรับการชม สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าครับอย่าเจ็บอย่าจนครับ กับสโลแกนผมครับ คนขยัน ไม่มีวันอดตาย ถ้าอยากสบายก็ซื้อเสือกระปีกระหมอนชอบก็ถูกใจใช้ติดตามไม่ได้ครับผมพี่น้องก็จะมี ถ้ามีเคล็ดลับดีๆแบบนี้ผมก็จะมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ สวัสดีครับ